คลิปนี้นะครับอาชัยก็จะมานำเรียนรับใช้ในเรื่องของ การกินหวานนะ ความหวานเนี่ยเป็นสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติในอาหารของมนุษยชาติของสัตว์หลายๆชนิด นะ ทีนี้ไอ้ความหวานเนี่ย จริงๆแล้วมันคือสารอาหารตัวหนึ่งที่มาจากธรรมชาติ ความหวานโดยส่วนใหญ่ที่สัมผัสได้ความหวานชัดเจนก็จะอยู่ในรูปแบบของฟรุกโตส นะฟรุกโตสเนี่ยมีอยู่ในธรรมชาติในผลไม้ที่มันสุกหลายประเภทอ่ะมันก็จะมีฟรุกโตสมากเพิ่มขึ้นเวลาที่มันสุก นอกจากนั้นก็มีอยู่ในเกสรดอกไม้น้ำหวานในเกสรดอกไม้อย่างเช่นผึ้งมันก็ไปดูดออกมาแล้วก็ไป ผสมกับเอนไซม์พาเพอริสในร่างกายของผึ้งแล้วก็คายออกมาเป็นยางเหนียวๆที่ผสมกับเอนไซม์แล้วก็ฟรุกโตสเหล่านั้นเป็นน้ำหวานอีกชนิดหนึ่ง มันก็สามารถใช้เป็นยานะยาอายุวัฒนะได้มันมีประโยชน์ฟรุกโตสไม่ได้มีแค่โทษอย่างเดียวมีประโยชน์ด้วยเพราะฟรุกโตสคือแหล่งของ แร่ธาตุและ สารต้านอนุมูลอิสระด้วยมีประโยชน์ที่ร่างกายนำไปใช้ได้ แต่ว่าไอ้ความหวานเนี่ยถ้ามันมากเกินไปคำว่ามากในที่นี้ไประบุไม่ได้ว่าต้องกี่กรัมต้องเท่าไหร่เพราะความมากเกินไปในที่นี้คือความพร้อมกับศักยภาพในร่างกายของคนที่จะกิน ถ้ามีความพร้อมมีศักยภาพในการเผาผลาญจัดการได้มันก็คืออาหารดีๆตัวหนึ่งก็ไม่ต่างกับกลูโคสอ่ะสุดท้ายเอาไปเปลี่ยนเป็น เอ ที พี เหมือนกันฟรุกโตสหรือความหวานเนี่ยมันต่างกับกลูโคสตรงที่ว่ามันเอาไปใช้ในเซลล์ปกติไม่ได้ มันต้องถูกโหลดไปที่ตับอย่างรวดเร็วเลย นะ คือกลูโคสยังเออระเหยได้ไม่ต้องวิ่งไปตับไม่ต้องวิ่งไปไหนวิ่งเข้าไปในเลือดก็ถูกอินซูลินดึงไปใช้งานดึงไปใช้งานดึงไปใช้งาน แต่ตัวฟรุกโตสเนี่ยจะต้องถูกขับเคลื่อนไปที่ตับแล้วตับเนี่ยจะต้องเปลี่ยนตัวฟรุกโตสให้เป็นกลูโคสก่อนในขณะที่ตับเปลี่ยนฟรุกโตสให้เป็นกลูโคสเนี่ยก็จะได้ทั้งกลูโคสที่เอามาเปลี่ยนเป็นพลังงานแล้วก็ได้สารต้านอนุมูลอิสระเอาไปใช้อย่างอื่น นี่คือประโยชน์ของมันมันเป็นโมเลกุลที่มันซับซ้อนมากกว่ากลูโคสไอความซับซ้อนของมันคือทั้งแร่ธาตุ ทั้งสารต้านอนุมูลอิสระ มันก็กอดอยู่ในตัวของมันด้วยแล้วหลากหลายด้วยฟรุกโตสจากผลไม้จากเกสรดอกไม้แต่ละชนิดก็จะให้ ไฟโตเคมีคอลที่แตกต่างกันมีความต้านอนุมูลอิสระที่แตกต่างกันไปเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ตับก็จะได้ประโยชน์ด้วยว่าเวลาที่ได้ฟรุกโตสเข้ามาฉันสลายเปลี่ยนไปเป็นพลังงานให้เซลล์อื่นกินแล้วฉันก็ได้สารต้านอิสระเอามาใช้ประโยชน์ในร่างกาย แต่ทีนี้พอตับเปลี่ยนแล้วคายกลูโคสออกไป กลูโคสก็จะเอาไปใช้ได้ happy ending แต่ทว่า ถ้าเกิดว่าร่างกายเราเริ่ม เสียสภาพย่ำแย่ ร่างกายจะเริ่มจัดการตัวฟรุกโตสได้ช้าลง ยกตัวอย่างเช่น ภาวะไขมันพอกตับ ตับเนี่ย ตอนมันยังไม่มีไขมันพอกมันก็ทำงานเต็มที่ไง ฟรุกโตสมาเท่าไหร่มันก็มาแปลงได้ แปลงได้ไม่พอเอาแปลงเป็นน้ำตาลจนน้ำตาลมันเหลือใช้แล้ว มันแปลงเป็นไขมันเก็บเอาไว้ เพราะไขมันเก็บได้นานกว่าน้ำตาล ปลอดภัยกว่าน้ำตาล มันก็เปลี่ยนเป็นไตรกลีเซอไรด์ ถ้าไตรกลีเซอไรด์มากเกินไปมันสร้างมันมากเกินไป มันก็ฝากไปไว้กับความอ้วนในร่างกาย ฝากไว้ในช่องท้อง จนสุดที่จะฝากแล้ว ไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วค่อยแทรกเข้าไปที่ตับ ไขมันเลยพอกตับ ไอ้คนที่ไขมันพอกตับได้เนี่ย คือคนที่ทำแบบนี้มานานแล้วทำเกินความสามารถของตับมานานแล้ว กินเยอะแต่ร่างกายไม่เผาผลาญไม่ support เยอะอย่างเดียว มันก็เลยเก็บอย่างเดียว เก็บไปตาม buffer ที่ต่างๆ จนไปไม่ได้แล้วสุดท้ายอัดไปที่ตับเลย ตับก็เลยต้องมีไขมันพอกตับอยู่ แสดงว่าคนประเภทนี้ไม่พร้อมที่จะรับกูฟรุกโตสนะตอนนี้ เพราะมันเป็นงานที่หยาบในหยาบที่รับไม่ไหว จึงไม่ควรรับ ฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าไอ้ความพร้อมของแต่ละคนที่จะจัดการไอ้ตัวฟรุกโตสหรือความหวานได้เนี่ย มันจะต้องดูที่ความพร้อมของตับก่อนเลยนะ ถ้ากินเข้าไปแล้วตับมันไม่พร้อมจะเกิดอะไรขึ้น ฟรุกโตสเป็นโมเลกุลที่อันตรายรุนแรงมากเลยนะ ถ้ากินเข้าไปแล้วให้มันคั่งอยู่ในเลือดเนี่ย มันยิ่งกว่ากลูโคสอีกนะ กลูโคสเวลามันคั่งในเลือดเยอะๆเนี่ย มันจะสร้างปรากฏการณ์ เอ จี อี Advanced Glycation End Product มันจะทำปฏิกิริยากับโปรตีน แล้วทำให้เกิดอนุมูลอิสระขึ้น พอมีมากๆเนี่ยไปสะสมอยู่ในเม็ดเลือดแดง พอมีเยอะๆสะสมในเม็ดเลือดแดงเยอะๆ เม็ดเลือดแดงเราจะมีค่าที่น้ำตาลไปเกาะอยู่เยอะ น้ำตาลที่ใช้ไม่ได้ด้วยนะ เขาเรียกน้ำตาลที่มันไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ แต่มันเกาะให้เม็ดเลือดแดงทำงานได้แย่ลง เม็ดเลือดแดงก็เสื่อมสภาพเร็วขึ้น เรียกว่าค่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ถ้าเราล้นไปด้วยกลูโคสไปนานๆไปนานๆ เอ วัน ซี มันก็จะมากขึ้นในเม็ดเลือด เม็ดเลือดก็จะพร่องไปเรื่อยๆ ทีนี้พอเวลามี เอ วัน ซี เข้าไปในเม็ดเลือดมากๆเนี่ย เม็ดเลือดจะเกิดไกลเกชัน เม็ดเลือดก็พัง เพราะเม็ดเลือดเป็นโครงสร้างของโปรตีน นี่น้ำตาลไปเกาะไปเกาะไปเกาะ ก็เกิด เอ จี อี Advanced Glycation End Product เม็ดเลือดแตกพัง พอพังแล้ว หลังจากนั้น ถ้าเกิดว่า ไอ้เม็ดอื่นที่ยังไม่พัง ก็ยังมีน้ำตาลเกาะเต็มกำลังรอพังอยู่ เมื่อไหร่ที่มีฟรุกโตสเข้ามาแล้วตับไม่พร้อม เพราะตอนนี้ตับไขมันพอกแล้วทำงานไม่ไหวแล้ว ฟรุกโตสเนี่ย มันโหดกว่ากลูโคสที่จับอยู่ที่เม็ดเลือดแดง เจ็ดถึงสิบ เท่า เร่ง Advanced Glycation End Product แรงกว่า เอ จี อี แรงกว่า เจ็ดถึงสิบ เท่า หมายความว่ามันจะไปล้มหายตายจากไอ้พวกเม็ดเลือดแดงที่กำลังย่ำแย่อยู่แล้วให้พังเร็วเพิ่มขึ้น เราจะมีภาวะเม็ดเลือดแตกเร็วผิดปกติ ตายเร็วมาก เพราะออกซิเจนในเลือดจะลด เพราะเม็ดเลือดแดงจะทำงานไม่ได้ ถูก เอ จี อี เล่นงาน ฉะนั้นเบื้องต้นก่อน ถ้าคุณเริ่มเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยถ้าร่างกายคุณอยู่ในสภาวะนี้คือคนที่ไม่พร้อมรับฟรุกโตสนะ นี่คือภาวะที่ร่างกายต้องพยายามหนีตาย ไม่ต้องพยายามจะสู้นะ ต้องหนีตายนะตอนนี้ ต้องไม่เพิ่มภาระนะ ฉะนั้นถ้าเราตามหลักการวิทยาศาสตร์ ใครที่ตรวจพบ ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี สูงกว่าค่ามาตรฐานปกติ คือเกินเจ็ด ห้ามปิดปากเลย คุณหยุดสนิทเลยของหวาน ร่างกายคุณยังไม่พร้อมไปอีกนาน จนกว่ามันจะลดระดับต่ำเจ็ดลงมาต่ำ หกจุดสี่ ลงมา ก็ยังไม่ควรสักเท่าไหร่ ควรจะต่ำหกลงไป ห้าจุดแปด ห้าจุดเจ็ด ห้าจุดห้า แถวนั้น กินเข้าไปก็จะมีโอกาสที่ยังแสดงว่ามันบ่งบอกว่าตับยังไหวอยู่ ไตรกลีเซอไรด์ถ้าคุณตรวจพบไตรกลีเซอไรด์ในเลือดเกินหนึ่งร้อยห้าสิบ เวลาไปตรวจมาตรฐานเนี่ย ถ้าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบหมายความว่าตับคุณไม่พร้อมจัดการฟรุกโตสแล้วณตอนนั้น เพราะอะไร เพราะไตรกลีเซอไรด์อยู่ในเลือดสูงมากขนาดนี้แสดงว่าตับเนี่ยมันมีภาระเยอะจนมันต้องเปลี่ยนน้ำตาลทุกรูปแบบที่มันมันใช้ไม่ได้อะหรือใช้ไม่ทันอะเปลี่ยนไปเป็นไตรกลีเซอไรด์รอไว้ในกระแสเลือด แล้วทำไมอ่ะไตรกลีเซอไรด์ที่อยู่ในกระแสเลือดไม่วิ่งเข้าไปอยู่ตามผิวหนังไปอยู่ในช่องท้องล่ะ มันจะได้ลดภาระของตับไง คือมันเต็มแล้ว ไอ้จุดเหล่านั้นมันรับไม่ไหวแล้วไม่ได้เกี่ยวว่าอ้วน หรือยังอ้วนไม่พอ คนบางคนไม่ต้องอ้วนมาก อ้วนกลางๆนี่ก็คือเซลล์มันเริ่มไม่รับแล้ว อันนี้แล้วแต่คน บางคนอาจจะอ้วนไปสามร้อยโล บางคนอ้วนไปเก้าสิบโลนี่คือมีปัญหาแล้ว ฉะนั้นน้ำหนักตัวเอามาเวทมาเทียบค่ากันไม่ได้เลย มันคือความพร้อมในร่างกายของแต่ละคน เมื่อไหร่ที่ไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงแสดงว่า buffer ตัวรองรับไม่พร้อม ฉะนั้นตอนนี้คุณใส่อะไรเข้าไปเนี่ย ตับคุณมันไม่ไหว มันก็จะปั่นออกมาเป็นไตรกลีเซอไรด์ทิ้งออกมาทิ้งออกมากองไว้ในเลือด นี่คือความไม่พร้อมของตับ ใครที่ไปตรวจค่าไตรกลีเซอไรด์เกินหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นคือตับไม่พร้อม ไม่พร้อมจะรับ ตอนนี้พร้อมที่จะค่อยๆเคลียร์ให้มันลดลง ไม่ใช่รับเข้ามาใหม่ ฉะนั้นไตรกลีเซอไรด์เกินหนึ่งร้อยห้าสิบร่างกายคุณไม่พร้อม สาม ในเรื่องของ อินซูลิน ฮอร์โมนอินซูลินเนี่ย มันจะมีหน้าที่คอยจัดการน้ำตาลเคลียร์น้ำตาลลงเข้าสู่เซลล์แต่ตอนนี้อินซูลินที่ว่าภาวะอินซูลินดื้อต่ออินซูลินอินซูลินทำงานไม่ไม่ได้สภาพ น้ำตาลยังอยู่ในเลือดอยู่ยังเคลียร์ไม่ได้อินซูลินก็ออกมาเยอะแต่ทำงานไม่ได้เขาเรียกว่าจะพบปริมาณอินซูลินอยู่เยอะแต่ไม่ทำงานหรือทำงานไม่สำเร็จไม่สมบูรณ์ เรียกว่าภาวะ insulin resistance คนที่ สามารถเช็คได้ว่าอินซูลินในเลือดเราสูงกว่าระบบ คนในมาตรฐานปกติแสดงว่าอินซูลินเราเสื่อมยิ่งคุณกินหวานเข้าไปคุณกินน้ำตาลอะไรเข้าไป ร่างกายคุณจะจัดการไม่ได้ ภาวะดื้ออินซูลินอันนี้คือไม่เหมาะกับการกินของหวานทุกรูปแบบไม่ว่าฟรุกโตสหรือกลูโคส นะต้องลดลงมากเลยโดยเฉพาะกลูโคสนี่ต้องลดลงอย่างมากหรือทำ low carb หรือใครจะใช้เทคนิคคีโตในระยะปรับสมดุลอันนั้นก็เป็นทางเลือกกันไป นะอ่ะตรงนี้ ก็ต้องมาดูแล้วอินซูลินเขาดูยังไงก็ดูในค่าเลือดเหมือนกัน อดอาหาร สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงเอาระยะ range สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง ว่า ค่าอินซูลินในเลือดเราอ่ะเยอะแค่ไหน สิ่งที่บอกได้ว่าคุณต้องหยุดทันทีก็คือค่าต้องห้ามเกินสิบ ไมโครยูนิตต่อมิลลิลิตร นะถ้าตรวจมาอ้าวค่าอยู่ห้า อยู่สามบางคนอยู่ไม่ถึงหนึ่งเลย ศูนย์จุดแปด เนี่ยอ่ะอันนั้นคุณคุณต่ำมากอินซูลินคุณพร้อมจะลอดแล่นทำงานได้เต็มที่เลยในช่วงที่ว่าคุณหยุดอาหารมา สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงแล้วอินซูลินคุณเนี่ยอยู่ในระดับต่ำ เวลาเวลากิน ของหวานกินกลูโคสกินอะไรเข้ามาเนี่ยอินซูลินมันพร้อมแตกตัวออกมาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพแต่อันนี้ยังไม่ทันกินเลยอินซูลินเต็มเลือดไปหมดเลยน้ำตาลก็ยังอยู่อย่างเงี้ยแสดงว่าภาวะดื้ออินซูลินก็ต้องไปตรวจค่าอินซูลินในส่วนนี้ว่าตับคุณพร้อมไหม ถ้าตับคุณไม่พร้อม นะค่าอินซูลินคุณจะเป็นแบบนี้ อ่าตรวจอินซูลินต่อมา อันที่สี่ ตรวจน้ำตาลหลังอาหารอันนี้คือไว้ recheck เลยว่าตอนนี้ศักยภาพฉันณปัจจุบันเนี่ยฉันเหมาะจะกินของหวานหรือไม่ ให้คุณกินข้าวกินอาหารกินผลไม้กินของหวานตามปกติเลย พอหลังจากกินเสร็จวางช้อนแล้วนับไปสองชั่วโมง หลังจากนั้นสองชั่วโมงให้เจาะตรวจเลือด ถ้าน้ำตาลในเลือดหลังสองชั่วโมงยังเกินหนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเป็นตัวบ่งบอกเลยว่าคุณเริ่มมีระบบเมตาบอลิซึมที่เป็น metabolic syndrome การเผาผลาญไมโตคอนเดรียคุณทำงานได้ย่ำแย่การเผาผลาญย่ำแย่การจัดการน้ำตาลย่ำแย่ จะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีสภาพของ จัดการน้ำตาลได้ไม่ดีน้ำตาลจะคั่งในกระแสเลือดยาวนานกว่าคนปกติแล้วเวลาที่มันคั่งยาวนานมันก็จะไปจับเม็ดเลือดแดงค่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ก็ลูปมาชนกันก็จะเสริมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น คุณก็จะมีภาวะแบบนี้ แล้วถ้าคุณยังได้กินของหวานเข้าไปอีก ต่อให้มันเป็นผลไม้ธรรมชาติออร์แกนิก ไม่มีสารเคมีเลย แต่คุณกินไปในขณะที่ร่างกายคุณไม่พร้อม มันไม่ได้ไปสร้างประโยชน์ แต่มันเป็นใบสั่งตายของระบบการเผาผลาญ ใบสั่งตายของไมโตคอนเดรียที่เหลืออยู่น้อยนิด ที่ยังพยายามประคองชีวิตเอาไว้ เพื่อหวังว่าวันหนึ่ง ฉันจะค่อยๆลดสิ่งเหล่านี้ได้ และฉันจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมา นั่นคือโควต้าของการอยู่รอดของคุณที่จะยังอยู่ต่อมีลมหายใจเพื่อปรับสมดุล แต่คุณได้ทำลายโอกาสนั้น คุณสร้างใบสั่งตายนี้ลงมาจากการกินหวาน แล้วก็อ้างว่ามันเป็นผลไม้ธรรมชาติ ฉันไม่ได้กิน high fructose corn syrup อุตสาหกรรม มันจะธรรมชาติหรือมันจะอุตสาหกรรม ถ้ากินตอนตับไม่พร้อมพัง ชนพังเท่านั้น ไม่มีอย่างอื่น ไม่มีสมการอื่น ฉะนั้นใครที่มันเป็นแบบนี้อยู่อย่ามาตีกิน อย่ามาสร้างความสบายใจให้กับตัวเองว่าตัวเองกินได้ เพราะตัวเองป่วย อาชัยไม่โอนะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยยกว่าเฮ้ยการกินคาร์โบไฮเดรตอย่าไปกลัวการกินน้ำตาลอย่าไปกลัว ไอ้คนที่มันควรกลัวก็ต้องกลัว ไอ้คนที่ไม่ควรกลัวก็อย่างโง่ กินพืชพันธุ์ธัญญาหารกินประโยชน์จากธรรมชาติ ความหวานจากธรรมชาติมันล้วนมีประโยชน์ ถ้าร่างกายเราใช้ประโยชน์มันได้ นี่คือสิ่งที่สำคัญและอยากจะฝากไว้ว่านี่คือวิชากินหวานอย่างไรให้รอด และพบกันในคลิปต่อไปนะครับ